ถ้าเพื่อนๆเห็นธนบัตร 4 ฉบับนี้นะครับ ได้แก่ 500 โพลิเมอร์ใบนี้นะครับ แล้วก็ 107 รอบนะครับ ใบนี้ แล้วก็แบงค์60 นะครับ แบงค์หนึ่งก็คือแบงค์70 นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆรีบขายนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยราคาอาจจะตกลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงความรู้และประสบการณ์ของผู้จัดทำเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยง นักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ
สวัสดีครับ ผมขุนช้างนักสะสมธนบัตรไทยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง 4 ฉบับที่ควรขายในปี 2564 นะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้กระแสการสะสมธนบัตรเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงเป็นอย่างมากนะครับทำให้ ราคาของธนบัตรเนี่ยปรับลดลงนะครับ บวกกับเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ช่วงโควิดทำให้ 4 ฉบับนี้นะครับ เป็น 4 ฉบับที่ผมเลือกมาว่าควรรีบขายก่อนที่ราคาจะตกลงไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำไปทีละฉบับเลยนะครับ ถ้าใครมีก็ดูไปตามสเต็ปเลยนะครับ ธนบัตรฉบับแรกที่ผมจะแนะนำก็คือธนบัตร 500 โพลิเมอร์นะครับ ในวงการเรียกกันนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า 500 กาญจนานะครับ ตามสัญลักษณ์ แต่ว่าถ้าผมเรียก 500 กาญจนาเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะไปซ้ำกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยขายกันอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ากระแสธนบัตรเนี่ยการสะสมค่อนข้างที่จะลดลงนะครับทำให้ตอนนี้ตกลงมาเหลือที่ 1,500 บาทถึงประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือหลายๆคนนะครับก็ยังจะคิดอยู่นะครับว่า 1,500 บาทถึง 2,500 บาท ราคาก็อาจจะยังสูงอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าคุณมีธนบัตรอย่างเดียวนะครับ จะไม่ได้ราคา 1,500 ถึง 2,000 นะ ซึ่งอุปกรณ์นี้จะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คืออย่างแรกก่อนนะครับ ตัวธนบัตรเนี่ยจะต้องสวยงามนะครับ ไม่มีรอยพับรอยยับหรือขาดนะครับ จะต้องสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่คือปัจจัยแรกที่เราจะได้เงินนะครับ ต่อมานะครับ คุณจะต้องมีปกครับผม เป็นปกผ้าไหมแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายลายนะครับ แล้วแต่ที่จะเอาไว้ใส่ธนบัตรนะครับ ก็แล้วแต่ลายเลยว่าเราจะได้แบบไหนนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ถามว่าได้ 1,500 ถึง 2,000 หรือยัง ยังครับผม ปกนะครับจะต้องสวยนะครับ ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ ต่อมานะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์อีก 2 อย่างนะครับ ก็คือ ใบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรียกว่าซองขาวนะครับ ในวงการเรียกกันว่าซองขาว ซองขาวข้างในเนี่ยก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือของธนบัตรฉบับนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปนะครับ ในนี้ ปึ๊บ เนี่ย ซองนี้นะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับส่วนใหญ่จะหายกันส่วนใหญ่จะเหลือแค่ เป็นธนบัตรกับปกนะครับส่วนซองเนี่ยส่วนใหญ่จะหายนะครับเพราะว่า ไม่รู้หายไปไหนนะอาจจะเก็บไม่ดีนะครับก็จะใส่อยู่แบบนี้นะครับถามว่าได้ 1,500 ถึง 2,000 หรือยังยังครับผม เก็บไว้ เราจะต้องมีกล่องครับผม กล่องเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่กล่องกับซองขาวเมื่อกี้เนี่ย นะครับจะหายนะครับกล่องกับซองขาวเนี่ยจะหายแล้วกล่องถึงมีนะครับก็จะเป็นสภาพกล่องที่เหมือนกับว่ายับมาขาดมานะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บเฉพาะธนบัตรกับปกนะครับส่วนกล่องเนี่ยไม่ค่อยสนใจนะครับทำให้ กว่าจะได้ธนบัตรครบอุปกรณ์ครบนะครับก็จะต้อง หลายอย่างนะครับทั้งธนบัตรปกซองขาวคู่มือข้างในซองขาวนะครับแล้วก็กล่องที่สวยนะครับต้องสวยสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ เนี่ย นี่นะครับถึงจะได้ 1,500 บาทเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำนะครับว่าถ้าใครนะครับที่อุปกรณ์หาย ก็ มันก็จะต้องโดนลดราคาลงนะครับเพราะว่าพ่อค้าก็ต้องกดราคาเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาเก็บนะครับก็ ทุกอย่างนะครับเวลาเก็บก็อยากจะให้เก็บทั้งกล่องเก็บทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับให้สวยงามไม่งั้น ราคาอาจจะลดลงได้นะครับส่วนใครที่บอกว่าขาดกล่องขาดซองขาวหรือขาดปกนะครับก็ยังขายได้อยู่แต่ว่าจะราคาจะตกลงมาอย่างมากนะครับก็แนะนำว่าถ้ามีครบ นะครับให้รีบขายถ้าใครเดือดร้อนหรือว่าถ้าใครไม่เดือดร้อนก็แนะนำให้เก็บไว้ยาวๆเลยนะครับให้ธนบัตรราคาพุ่งขึ้นสูงก่อนนะครับ ต่อมาธนบัตรฉบับที่2นะครับก็คือธนบัตร60 บาทใบนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ย น่าจะมีทุกบ้านนะผมเชื่อว่าน่าจะมีทุกบ้านนะครับบางบ้านมีเป็น10ใบก็มีนะครับเพราะว่าหาไม่ยากนะครับจำนวนการผลิตเนี่ย ดูจำนวนการผลิตนะครับ 9,999,999 ฉบับนะครับด้วยจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับราคาก็เคยพุ่งสูงสุดอยู่แค่ประมาณ 200-300 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ไม่แปลกนะครับช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจบวกกับการสะสมเนี่ยน้อยลงมากนะครับทำให้ธนบัตรฉบับนี้เนี่ยลดลงมาเหลือ ล่าสุดนะครับที่ผมเพิ่งไปซื้อมาไม่กี่วันก่อนนะครับ 2-3 วันก่อนเท่านั้นเองผมซื้อมาแบบไปซื้อกับพ่อค้าเลยนะครับอยู่ที่120 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ย120 บาทมีขายเกลื่อนเลยนะครับ เนี่ย ธนบัตรฉบับนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่มีแล้วอยากไปขายนะครับผมคิดว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ย น่าจะโดนกดราคาต่ำกว่า100แน่ๆนะครับน่าจะแน่นอนเลยล่ะถ้าเกิดเพื่อนๆไปขายนะครับผมแนะนำว่าให้เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าขายเลยดีกว่านะครับอาจจะ หรือว่าถ้าใครมีเงิน ถ้าใครมีเงินอยากจะเก็บสะสมหรือว่าเก็บไว้เก็งกำไรเผื่ออนาคตราคาขึ้นก็ได้นะ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฉบับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งฉบับนะครับคือธนบัตร70 บาทที่มีราคาร่วงค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมเชื่อว่าแทบจะทุกบ้านนะครับมีธนบัตรฉบับนี้ 80-90% ทุกบ้านแทบจะมีนะครับดูจำนวนการผลิตสิครับ20 ล้านฉบับครับผมจำนวนการผลิตเยอะมากๆทำให้ไม่แปลกนะครับที่ธนบัตรฉบับนี้เนี่ยราคาจะไม่ค่อยพุ่งสูงเท่าไหร่นะครับมาถึงณปัจจุบันนะครับ ราคาตกลงไปถึงขั้นขาดทุนนะครับเพราะว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ยเมื่อก่อนปีนี้นะครับ2559เนี่ยถือเงิน100 บาทนะครับจะไปแลกที่ธนาคารได้เลยนะครับก็คือได้แบงค์70แล้วก็ปกมานะครับ100 บาทไปแลกที่ธนาคารนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับผมซื้อมาในราคาต่ำกว่า100 บาทนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นพ่อค้านะผมไปซื้อมาได้ในราคาต่ำกว่า100 บาท ซึ่งส่วนใหญ่ที่พ่อค้าขายเขาก็คงจะขายอยู่100 บาทต้นๆนะครับเพราะว่าดูสิจำนวนการผลิตแบบเยอะมากอ่ะ ผมไปซื้อมาเนี่ย แย่งกันขายเลยนะ เอาตรงๆเลยนะแบบราคาขาดทุนนะใครที่เก็บไว้เยอะๆที่ซื้อแลกไว้ตอนนั้น แลกธนาคารไว้กะว่าจะได้เงินอ่ะตอนนี้นะครับขาดทุน นะครับ ก็อยากจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครมีก็ ถ้าไม่เดือดร้อนอย่าขายนะครับเพราะว่าต่อให้ถ้ามีใบเดียวผมว่าพ่อค้าเขาไม่รับซื้อเพราะว่าถูกเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเงินนะครับผมแนะนำช่วงนี้ซื้อเก็บของสะสมไว้ได้เลยนะครับเนี่ยผมก็ซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะอุดหนุนผมก็ได้นะครับผมก็มีขายอยู่เหมือนกันมีเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปธนบัตรฉบับต่อไปเลยดีกว่าเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะ ธนบัตรฉบับต่อไปนะครับก็คือธนบัตรฉบับนี้ผมเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ สมัยนั้นน่าจะปีที่แล้วนะครับน่าจะราคาค่อนข้างที่จะ ผมจำราคาไม่ได้ของปีที่แล้วนะครับแต่ผมบอกเลยว่าณปัจจุบันนะครับราคา ตกลงมาขาดทุนนะครับผมธนบัตรฉบับนี้นั่นเองนะครับโอ้โหจำนวนการผลิตเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกันนะครับ 9,999,999 ฉบับนะครับผมบอกเลยนะครับว่าธนบัตรฉบับนี้เนี่ย เมื่อก่อนนะครับไปแลกที่ธนาคารได้ในราคา200 บาทนะครับ200 บาทปัจจุบันตอนนี้นะครับผมไปซื้อมาล่าสุด ราคาล่าสุดที่ผมซื้อมาคือ150 บาทครับผม ไปซื้อมา150 บาท คนเทขายขาดทุนน่ะแล้วคุณเชื่อไหมว่าแบบพ่อค้าเขาซื้อคุณในราคา150 บาทน่ะบางร้านขายอยู่ที่200เท่าราคาไปแลกธนาคารเลยนะบางร้านที่ไปซื้ออ่ะที่แบบเป็นพ่อค้าเขาขายเขายังขายอยู่แค่ประมาณ200ถึง200ต้นๆเองนะ220อย่างนี้ก็มีนะครับยังถือสำหรับผม220ของผมยังถือว่าแพงนะเนี่ยผมไปซื้อมาแบบ 100แบบ150 บาทอะตอนแรกผมว่า170เนี่ยถูกแล้วนะผมว่าผมได้ถูกละ แต่อันนี้ผมไปซื้อมาล่าสุดเนี่ย150 บาทนะครับแล้วผมแบบดูดิผมไปซื้อมาอันนี้ติดดอยอ่ะนี่เราไปซื้อมาติดดอยเยอะขนาดนี้นะครับขายไม่ออกนะครับไม่ค่อยมีใครสะสม ธนบัตรรุ่นนี้เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะด้วยบวกกับว่า ไม่รู้อะแบบไม่ค่อยขายไม่ค่อยออกนะครับธนบัตรฉบับนี้ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าใครมีก็ อย่างที่ว่าแหละครับถ้าใครเดือดร้อนก็รีบขายนะครับก่อนที่จะตกไปมากกว่านี้นะครับส่วนใครที่มีเงินอยากจะสะสมไว้นะครับหรือว่าอยากจะอุดหนุนผมไปเก็บไว้ก็ได้นะครับเพียบเลย เพียบเลยเพิ่งไปซื้อมาด้วยเนี่ยเพียบเลยนะครับถ้าใครอยากจะซื้อนะครับก็แนะนำนะครับฝากร้านด้วยนะครับขุนช้างนักสะสมธนบัตรไทยนะครับ ก็จบไปแล้วกับ4ธนบัตรนะครับที่ควรขายในปี 2564 นะครับในช่วงโควิดนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าอยากติดต่ออย่างเร่งด่วนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ขุนช้างนักสะสมธนบัตรไทยนะครับถ้าใครที่จะต้องการสะสมหรือต้องการที่จะขายธนบัตรก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบเรื่องราวของการสะสมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ